รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่างสร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh
Morning Story
พี่แม็กคะ พี่ยุ้ยคะทำอะไรกันอยู่คะ
เฮ้ย พี่น้องเอ๋ยเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นหุ่นยนต์ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆอยากเป็นหุ่นยนต์ล่ะคะน้องเอ๋ย
ถ้าอยากรู้ต้องทักทายคุณผู้ชมกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าครับ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งโดยประมาณค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวดีๆ มาหาเราที่ Instagram และก็ Facebook ของ Morning Story ค่ะ
ใช่แล้วละครับแล้ววันนี้นะครับรายการ Morning Story ของเราก็มีกิจกรรมดีๆครับมามอบให้กับคุณผู้ชมตลอดทั้งสัปดาห์เลยครับกับกิจกรรมสิงหาพาแม่เที่ยวนั่นเองครับง่ายๆเลยให้คุณผู้ชมนะครับส่ง SMS มาครับถึงความประทับใจในการได้ไปท่องเที่ยวครับคู่กันระหว่างคุณแม่กับคุณลูกนะครับส่งมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวแม่น้ำทะเลนะฮะที่หมายเลข 4111220 ครับแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับก็คือจังหวัดของคุณผู้ชมมาด้วยนะครับผ่านทาง SMS ครับ
แล้วของรางวัลคืออะไรล่ะคะแม็ก
ของรางวัลน่าสนใจมากครับเรามีบัตรล่องเรือรับประทานอาหารจากแกรนด์เพิร์ลมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
โอ้โหแจกกี่รางวัลคะ
สำหรับวันนี้แจกกันไปเลยครับ1รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งด้วยกันครับ
ที่สำคัญเราแจกกันตลอดทั้งสัปดาห์นะคะนั่นหมายความว่าจะมีคุณแม่และคุณลูกวันละ1คู่2ท่านที่จะได้ไปร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับเรารีบส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้ว ครับ
เอว่าแต่เมื่อกี้น้องเอ๋ยไม่บอกพี่เลยว่าทำไมอยู่ๆอยากเป็นหุ่นยนต์ขึ้นมาล่ะคะ
โห เอยไม่ได้อยากเป็นค่ะพี่ยุ้ย แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะ หุ่นยนต์เนี่ยมาแรงแซงโค้งมากค่ะ แต่ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องหลังจากช่วง เรื่องดีๆ
เรื่องดีๆอยากเล่า
อยากเล่า
เรื่องดีๆ อยากเล่า
อะไรทำให้หุ่นยนต์เป็นกระแสในช่วงนี้จ๊ะ
โอ้ยพี่แม็กพอก่อนค่ะ
พอก่อนเหรอ
ก็เหตุการณ์ตึก 6 ชั้นถล่มไงล่ะคะ เพราะว่าตึกที่ว่าเนี่ยชื่อว่าตึกยูเพรสคอนโดค่ะอยู่แถวรังสิตคลอง
ครับ
6 แล้วพอเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ชาวเน็ตชาวออนไลน์เนี่ยนะ หันมาแบบว่าชื่นชมทีมหุ่นยนต์กู้ภัยกันมากเลยเพราะว่าเขาเนี่ยนำหุ่นยนต์ไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ใต้ซากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้ว พี่ๆอยากรู้เรื่องราวกันต่อไหมคะ
อยากรู้สิครับอยากรู้อยากรู้
อยากรู้สิ
ถ้าเกิดว่าอยากรู้เนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยเอยเนี่ยชวนพี่ๆทีมหุ่นยนต์กู้ภัยมาพูดคุยกับเราด้วย
โอ้ยดีมากเลย
แต่ก่อนจะไปเจอกับทีมหุ่นยนต์กู้ภัยนะคะวันนี้ค่ะเริ่มต้นก่อนเลยพี่มีเป็นหุ่นยนต์น้องแมวสุดน่ารักค่ะซึ่งหุ่นยนต์น้องแมวนี้นะคะเหมาะมากเลยสำหรับใครที่อยากเลี้ยงแมวแต่ไม่มีเวลาเพราะเจ้าแมวนี้นะคะไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องคอยเช็ดฉี่เก็บอึอะไรเลยค่ะที่สำคัญเวลาที่อยากจะให้น้องแมวมาอ้อนก็สามารถมาอ้อนเราได้ตามที่เราต้องการด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้แพ้ขนแมวนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าอันนี้นะเป็นหุ่นยนต์ไง
เหรอ ครับ
เล่นได้สบายใจหายห่วงเลย
โอ้โห พี่ยุ้ยอยากได้อะมันราคาเท่าไหร่แล้วก็หาซื้อที่ไหนอะคะ
คือที่ประเทศไทยไม่มีค่ะอยากได้น้องเอ๋ยต้องสั่งตรงจากญี่ปุ่นนะคะ
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวผมจะบินกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะนำมาให้น้องเอ๋ยเลยนะครับ
จ้ะพ่อโก
และโกโบริใช่ไหมครับ
โกปี้เขาอยากกินกาแฟดำพอดีเลย
พอก่อนค่ะพี่ๆเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ามาติดตามความระทึกใจเกี่ยวกับเรื่องตึกถล่มกันต่อดีกว่าค่ะ
โกรธ
อีกทีสิ
โกรธ
Good tips สองนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยในแคนาดาประดิษฐ์หุ่นยนต์นักโบกเพื่อทดสอบว่าการเดินทางของหุ่นยนต์ข้ามประเทศแคนาดาด้วยการโบกรถนั้นจะเป็นอย่างไรปลอดภัยหรือไม่โดยตั้งความหวังว่าหุ่นยนต์จะถึงจุดหมายซึ่งอยู่อีกฝั่งของประเทศพร้อมอวัยวะครบ 32 ค่ะใช้สำรวจแทนคนเพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมีที่จะเกิดขึ้นได้
ใช่ ใช่ครับ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
โครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่ 4 ขอเชิญร่วมเป็นกำลังใจในการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัย ระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถร่วมถวายความจงรักภักดีโดยกองทัพบกและบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
อร่อยไม่เหมือนใครโลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยทั้ง3รส
เอาของขึ้นจากลิงอะ
อุ้ยเสาร์อาทิตย์ก็มาเรามาแต่เช้าเลย
ใช่เป็นพาร์ทไทม์มันก็ขโมยของแว่นตาโทรศัพท์กระเป๋าไอ้พวกเนี้ยเห็นผมนะหนีตะเลิดหมดอะผมไปซัดกับมันตัวตัวเลยมันพยายามจะข่วนผมกระชากหางมันมันร้องแบบ
ขยันมากเลยไม่รู้จะเอาสตางค์ไปทำอะไร
ผ่อนบ้านเนี่ย
ทำได้ทุกอย่างเพื่อผ่อนบ้านที่เรารัก แต่สินเชื่อบ้านกรุงไทยผ่อนสบาย ผ่อนแค่ล้านละพัน มีบ้านได้ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ ธนาคารกรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณ
Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์ เครื่องปรับอากาศอิมิเนนต์
Morning Story.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือพี่ๆจากทีม BARTLAB มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ที่นำหุ่นตัวที่เราเห็นอยู่เนี้ยค่ะ เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ตึกถล่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องเอ๋ยแล้วที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่คือการจำลองในสถานการณ์จริงนะคะ ที่ได้ลงไปนั่นเองค่ะ เราจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะวันนั้นที่ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือจริงๆ
รู้สึกดีใจก็ตื่นเต้นที่หุ่นของเราเนี่ยได้มีโอกาสลงในพื้นที่จริงๆครับ เพราะมันคือความฝันของคนทำหุ่นยนต์ละที่มีโอกาสได้ลงพื้นที่จริง แล้วก็มีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนใน ตรงนั้นจริงๆครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือหนึ่งในความรู้สึกนะคะของทีม BARTLAB มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แต่เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปพร้อม ๆ กันกับยุ้ยในช่วง เรื่องดีๆ อยากคุย
เรื่องดีๆ อยากคุย
ข่าวระทึกขวัญที่เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดปทุมธานีกับเหตุการณ์ตึก 6 ชั้น U Place Condo เกิดถล่มลงมานะครับซึ่งหลาย ๆ หน่วยงานก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะครับในการกู้ซากอาคาร และหนึ่งในนั้นครับก็คือศูนย์วิจัย BARTLAB จากมหาวิทยาลัยมหิดลครับที่มีส่วนร่วมในการเข้าไปในครั้งนี้ด้วยครับ
และห้องรับแขกของ Morning Story ของเรานะคะ ตอนนี้ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรจักริดสุธากร หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล และน้องๆตัวแทนจากศูนย์วิจัย BARTLAB ค่ะ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีน้องๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ อันดับแรกเลยครับ เดี๋ยวให้ได้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าครับว่าใครเป็นใครกันบ้าง
ผมชื่อกบนะครับก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอก
ครับ
ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับออกแบบระบบทางกลครับ
สวัสดีครับผมชื่อบีนะครับก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอกครับ
อีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับผม ครับ
ก็ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับหุ่นยนต์
หลาย ๆ คนนะคะยังไม่ทราบนะคะว่าอาจารย์และน้อง ๆ เป็นหนึ่งในอาสาสมัครค่ะ ที่นำหุ่นยนต์ไปช่วยผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ตึกถล่มตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
มีเพื่อนนะครับที่เป็นอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณขันปิฎก โชติอรุณนะครับ ก็ ประสานมาว่าเอ้ยตอนนี้มีเหตุการณ์อยู่นะครับ แล้วก็เขาทราบว่าทางเราเนี่ยมีการพัฒนาหุ่นยนต์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เขาทราบอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะเอาหุ่นยนต์เข้าไปช่วยในนี้ได้มันน่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ
ครับผม
ก็เลยพอทราบว่ามีเหตุการณ์เนี่ยก็เลยประสานทางอาจารย์ว่า ทางเราเนี่ยพร้อมที่จะไปไหม
ครับ
นะครับ ก็หลังจากที่ทราบปุ๊บเนี่ยก็ขับรถไปที่หน้างานก่อนเพื่อที่จะ เซอร์เวย์สำรวจว่าหน้างานเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีการแจ้งข่าวกับทางกลุ่มของอาจารย์และนักศึกษาร่วมกัน
คือพอเราทราบเหตุการณ์นะครับก็ นักศึกษาของเราก็เข้าไปดูที่พื้นที่ แล้วก็ทางผมจริงๆก็เป็นเรื่องที่นักศึกษาของเราเนี่ยมีจิตอาสา ทุกคนก็ตอบรับเข้ามา
ค่ะ
บางท่านอย่าง
ครับ
อืม
บีเนี่ยจริงๆยังอยู่ชลบุรีอยู่เลยก็รีบกลับมาเพื่อที่จะมาเตรียมพร้อม
อืม
ครับ
ค่ะ
คือเราใช้เวลาเตรียมพร้อมหุ่นยนต์ก่อนจะเข้าไปในพื้นที่จริง
ค่ะ
ครับ
อยู่ 3-4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพื่อ
อืม
อืม
จะปรับแต่งเรื่องของสมรรถนะบางอย่างเรื่องของการกันความชื้นกันน้ำอะไรต่างๆนะครับ
ครับผม
จนในที่สุดเราคิดว่าเราพร้อม เราก็นำหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปที่พื้นที่
ครับผม
นะครับแล้วก็
อืม
หน้าที่พื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีบุคคลที่เข้ามาช่วยกันมากมายนะครับ ก็คือ
ค่ะ
หน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับ
อืม
ครับ
ตรงนั้นเองก็ได้เข้าไปตรงส่วนของกองอำนวยการนะครับ ก็ได้พบท่านอธิบดีชัดชัยพรหมเลิศนะครับ
อืม
ที่ ของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ได้ปรึกษาแล้วก็แจ้งว่าเรามีอุปกรณ์อันนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถที่จะช่วยอะไรได้เนี่ยเรายินดี ก็ ครั้งแรกที่เข้าไปดูเนี่ยก็กังวลใจ เพราะว่าหุ่นยนต์เราไม่ได้ออกแบบมาโดยตรงให้ช่วยในลักษณะอาคารถล่มในลักษณะเป็นเหมือนแซนด์วิชแบบ
อืม
ทับซ้อนกัน
นั้น
ค่ะ
ครับซึ่งค่อนข้างจะยากลำบากและหุ่นยนต์เรามีความสูง
อืม ครับ
แต่ก็ในที่สุดมีโอกาสอันนึงที่เกิดขึ้นก็คือ มีกลุ่ม หน่วยกู้ภัยเนี่ยเขามีการเปิดช่องโพรงขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วหน่วยกู้ภัยเนี่ยเข้าไปสำรวจก่อนเป็นขั้นแรกโดยพี่ๆหน่วยกู้ภัยเนี่ยเข้าไปแล้ว
อืม
แล้วมีความรู้สึกมีความเชื่อว่ามี ผู้ประสบภัยอาจจะมีชีวิตอยู่ข้างใน
ครับผม
ค่ะ
ก็ส่งสุนัขเคนายเข้าไป แล้วก็อยากให้เราหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไป confirm
ครับ
เขาจะได้มีการตัดสินใจในการจะเจาะเข้าไปเพิ่มเติม
อืม
อืม
ตรงนี้เราก็นำหุ่นยนต์เราเข้าไปในช่องโพรงตรงนั้น
อยากเห็นแล้วล่ะค่ะว่าการสาธิตของ
อยากเห็น
BARTLAB เวลาที่ลงพื้นที่จริงๆจะเป็นยังไงแต่ก่อนสาธิตขอถามบีก่อนปกติเนี่ยคือหน้าที่หลักบีคือการบังคับหุ่นยนต์พอลงไปบังคับพื้นที่จริงตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ เออ ใช่
ตื่นเต้นมากครับคือ
ตื่นเต้น
โอ้โหเสียงตื่นเต้น
ตื่นเต้นและดีใจด้วยครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ว่าเราเป็นตัวแทนของทีมที่นำหุ่นยนต์ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเองเนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้
เสียงสั่นเลย ครับ
ในเหตุการณ์จริงได้
ค่ะ
อืม
ก็มีความตื่นเต้นแล้วก็พอไปเจอ สถานการณ์จริงก็ได้พี่ๆหน่วยกู้ภัยช่วยแนะนำว่ามันต้องเข้าไปในช่องนี้นะแล้วก็
อืม
ไปทางไหนได้ต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับวันนั้นบีเป็นคนบังคับเองด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับเป็นคนบังคับ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวให้ช่วยอธิบายแล้วก็เดี๋ยวให้อีกเขาเรียกว่าหนึ่งในทีมช่วยบังคับให้ดูด้วยแล้วกัน
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับนิดนึงเลยเดี๋ยวคือจริงๆแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ครับผมมีชื่อไหมครับ
Taleop 4ครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
Teleop ครับ
Teleop
ครับ
อืม
Teleop
ใช่ครับ
Teleop
4
รุ่นที่ 4ครับ
4 รุ่นที่ 4
อ๋อรุ่นที่ 4 แล้วโอ้โหเป็น
ครับ
Gen 4 อันนี้คือเขาสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง
อย่างแรกอย่างที่เห็นนะครับก็คือหุ่นยนต์ก็จะเป็นคล้ายๆตีนตะขาบก็สามารถที่จะปีนป่ายพวกซากปรักหักพังได้ก็จะเห็นว่าจะมีขาสี่ขาครับที่อิสระต่อกัน
ครับผม ฮะ
อันเนี้ยไว้ช่วยเวลาประคองเวลาหุ่นยนต์จะเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติ
อ๋อ
ปีนไปใน ก้อนอิฐที่มันต่างระดับกันเนี่ยครับ
ครับ
ไอ้ขาสี่ขาเนี่ยก็จะปรับเพื่อจะช่วยพยุง
ไว้ยันไว้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไว้ค้ำไว้ยันไว้พยุงตัวหุ่นยนต์ให้สามารถที่จะเคลื่อนไปตามสิ่งที่เราต้องการใช่
สถานที่ต่างๆได้ที่เป็นพื้นที่ต่างระดับ
อืม
แล้วก็เราก็มีแขนกลครับก็แขนกลเนี่ยก็จะหมุนได้แล้วก็สามารถยกยืดขึ้นสูงได้ประมาณเมตร30
ครับ
เซนครับ
โอ้โห
อ๋อ
สมมติหุ่นยนต์ไปถึงแล้วก็จะใช้แขนเนี่ยครับ
ครับ
ในการ control เพื่อจะไปเข้าไปถึงผู้ประสบภัยครับ
อืม
ซึ่งตัวปลายของกล้องครับก็คือจะมีกล้องอยู่ตรงหัวนะครับที่กำลังขยับอยู่
ครับ อ๋อตรงคือตรง หัวของเขา
ใช่ครับก็ตรงปลายเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ครับ
ครับ
ค่ะ
เซ็นเซอร์ในการตรวจจับสัญญาณชีพนะครับ
อ
โอ้
ครับอืย่างเช่นตรวจจับความร้อนว่าเนี่ยถ้าสมมติคนมีอุณหภูมิ30องศา
ม ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมครับถ้าสมมติประมาณนั้นก็ถือว่ามีชีวิตอยู่
อืม
มีผู้ประสบภัยอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็มีเซ็นเซอร์ที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เซนเซอร์ครับ
ครับ
ก็ตรวจจับว่ามีใครหายใจอยู่ไหมเพราะว่าเรา
อืม
อืม
หายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
ครับผมอาจารย์ครับอย่างหุ่นยนต์ตัวนี้ครับจริงๆแล้วได้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะใช้ในเหตุการณ์อะไรโดยเฉพาะหรือเปล่าครับ
ครับ ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจริงๆถ้าจะเหมาะสมเนี่ยอย่างเช่นเหตุการณ์ตึกถล่มก็เป็นไปได้ครับถ้าเป็น
ครับ
ค่ะ
ตึกถล่มในลักษณะอื่นอย่างอาคารถล่มที่เราเห็นเนี่ยเป็นอาคารที่อยู่ในระหว่างก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็ตรงข้อต่อหรือว่าในส่วนอื่นๆที่เรียนรู้ทราบมานะครับมันลงมาเป็นชั้น
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าตึกโดยทั่วไปแล้วมีการเช็คหรือแผ่นดินไหวเนี่ยมันอาจจะพังแล้วมีเป็นโพรงสามเหลี่ยม
อ
อืม
นะครับซึ่งอาจจะสามารถที่ทำงานได้นอกจากนี้ก็อาจจะใช้ได้ในงานทางด้านที่มีปัญหาพิษเรื่องสารเคมี
ืม ค่ะ
ครับ
นะครับเช่นโรงงานมีไฟไหม้หรือมีเหตุการณ์เนี่ยไม่มีขอบเขตทางด้านความสูงหุ่นยนต์ในลักษณะเดียวกันในการวิชาการที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
เขาใช้ตอนที่ช่วงสึนามิเรื่องเหตุการณ์ฟุกุชิมะที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ครับ
ค่ะ
ก็ใช้หุ่นยนต์ในลักษณะนี้เข้าไปสำรวจครับ
อืมใช้สำรวจแทนคนเพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมีที่จะ
อ๋อ ใช่
ใช่ครับ
เกิดขึ้นได้
ครับ
อืม
กบคะวันนั้นที่กบได้ลงพื้นที่แล้วไปช่วยเหลือซึ่งแน่นอนว่าการช่วยเหลือทำงานแข่งกับเวลาท่ามกลางการรอคอยของญาติๆตัวกบเองช่วยแชร์ประสบการณ์วันนั้นหน่อยได้ไหมคะ
คือก่อนอื่นต้องจะบอกว่าคือเป็นคนแรกที่เข้าไปสำรวจก่อนกลุ่มอะครับ
ครับ
อืม
ก็พยายามที่จะ คุยกับเพื่อนที่เป็นอาสากู้ภัยว่าเฮ้ยตรงไหนที่ น่าจะเข้าที่เราน่าจะเข้าไปได้
ครับ
นะครับก็พยายามที่จะหาข้อมูลทั้งหมดเท่าที่เราจะหาได้เนี่ยในระหว่างนั้น
อืม
อืม
ไปสำรวจเป็นคนแรก
อืม
ใช่
กี่ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุการณ์คะ
ก็ หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ทราบประมาณไปถึงที่นู่นประมาณสักถึง2 ทุ่ม
2
ค่ะ
ครับ 4 ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุ่ม ครับผม
ครับก็สำรวจอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับในการพัฒนาหุ่นยนต์ในอนาคตเนี่ยครับมีแนวโน้มว่าจะมีการพัฒนาในมุมไหนบ้างครับ
หุ่นยนต์ที่อย่างเราไปเห็นลักษณะงานเนี่ยน่าจะต้องมีลักษณะที่มีขนาดเล็กลง
ค่ะ
ครับ
นะครับผอมแบน
อืม
แต่ว่ามันก็จะต้องมีขอบเขตจำกัดเรื่องของกำลังที่ต้องปีนไปอะไรได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะมีรูปทรงอื่นๆที่อาจจะเลียนแบบสิ่งมีชีวิตเช่นเป็นรูปลักษณะงูนะครับที่ยาวและสามารถจะเข้าไปข้างในได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็อันนั้นก็ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจของพวกเรานะครับ ในทีมนักศึกษาของเราที่อยากจะพัฒนาตรงนี้ต่อนะครับ
ครับ
ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ต้องขอชื่นชมอาจารย์และน้องๆจากศูนย์วิจัย BARTLAB นะคะ ที่ได้เข้าไปเป็นหนึ่งในทีมกู้ภัยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ และรายการ Morning Story ของเราต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ตึกถล่มด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักสักครู่ครับช่วงหน้ามีเรื่องดีๆมารอคุณผู้ชมอยู่สักครู่เดียวกับ Morning Story ครับ
Good tips ญี่ปุ่นเปิดตัวหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ โอโตนะรอย และโคโดโมะรอย ที่สามารถพูดคุย อ่านหนังสือได้เป็นตัวแรกของโลกค่ะ
พี่เอมม่าจะพาเราค่ะ ไปชมหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ยักษ์ที่ทำมาจากเศษเหล็ก
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
โครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่ 4 ขอเชิญร่วมเป็นกำลังใจในการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัย ระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถร่วมถวายความจงรักภักดีโดยกองทัพบกและบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
อร่อยไม่เหมือนใครโลตัสขนมน่องไก่ตราดอกบัวใหม่อร่อยทั้ง3รส
ไอโอดีนอยู่ที่ไหนนะ นี่ไง มันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
โครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่ 4 ขอเชิญร่วมเป็นกำลังใจในการประกวดวงดนตรีสากลร่วมสมัย ระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถร่วมถวายความจงรักภักดีโดยกองทัพบกและบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
Morning Story.
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย
Morning Story.
กลับมาอยู่กันต่อครับกับ Morning Story เรื่องดียามเช้าในช่วงสุดท้ายครับ
ในช่วงนี้นะคะพี่เอมม่าจะพาเราค่ะ ไปชมหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ยักษ์ที่ทำมาจากเศษเหล็กอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เศษเหล็กแต่ว่าสามารถมาทำเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วย งั้นเรามาติดตามกันในช่วง108เรื่องเด็ด
107 เรื่องดี
เรื่องดีๆ อยากคุย
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึง robot หรือว่าหุ่นยนต์นะคะเอ็มม่าก็เชื่อว่าคงจะเป็นของเล่นของสะสมที่อยู่ในใจใครหลาย ๆ คนค่ะแหมวันนี้ก็ขอเอาใจคนที่รัก robot นิดนึงนะคะด้วยการพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ Robot World แห่งนี้นั่นเองค่ะแหมพูดถึงผลงานของเขาเนี่ยนะคะ ก็สุดที่จะ Amazing นะคะ และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผลงานที่ยิ่งใหญ่อลังการเหล่านี้เนี่ยสร้างสรรค์มาจากเศษเหล็ก หรือว่าเศษชิ้นส่วนรถยนต์ที่เหลือใช้นี่เองนะคะแหมตอนนี้เนี่ยไปตามหาเจ้าของไอเดียกันดีกว่านะคะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงสร้างสรรค์ผลงานที่ได้อลังการขนาดนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดินตามหามาซะเหนื่อยเลยค่ะ ตอนนี้เอ็มม่าก็เจอแล้วนะคะ คุณปลานั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้จัดการ Robot World และร้านกาแฟ Dragon Coffee ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณปลาคะ ผลงานที่สร้างสรรค์เหล่านี้นะคะ มีแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะร้านกาแฟนี้เป็นไอเดียของคุณต้นและคุณยุ้ยนะคะเจ้าของร้านซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในภาพยนตร์นะคะอันนี้ก็เลยอยากที่จะ
ค่ะ
ลองทำหุ่นยนต์มาด้วยตัวเองบ้างวัสดุที่ใช้ทำหุ่นยนต์ที่นี่ทั้งหมดนะคะจะเป็นวัสดุรีไซเคิลซึ่งเป็นอะไหล่รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้แล้วอะค่ะเราก็นำมาประดิษฐ์แล้วก็รังสรรค์ให้เป็นหุ่นยนต์ในรูปแบบต่างๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผลงานชิ้นแรกนะคะ ที่ Robot World แห่งนี้เนี่ยคือตัวไหนคะ
ถ้าเป็นตัวแรกของที่นี่ก็จะเป็นตัวมังกรที่เป็นร้านกาแฟเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวนี้จะใช้ระยะเวลาทำประมาณ2ปีนะคะ ความสูงประมาณ15เมตร ช่างประมาณ10คนค่ะ
โอ้โห น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
น้ำหนักประมาณ10ตันได้
หนักเหมือนกันฮะตอนนี้เรานั่งอยู่ใต้ร้านที่มีน้ำหนักถึง10
ใช่ค่ะ ใต้ท้อง
ตันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ พี่ปาคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยสนใจงานเหล่านี้เนี่ย สั่งซื้อได้ไหมคะ
สั่งได้ค่ะ ก็คือของเราจะทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาค่ะ
ค่ะ ก็คือเริ่มต้นราคาเนี่ยเท่าไหร่อะคะ
ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้คะ
ราคาจะไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นกับขนาดแล้วความยากง่ายแล้วก็รายละเอียดของงานด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าอยากทำ robot เป็นรูปเอมม่าอย่างนี้เลยอะได้ไหม
ได้ค่ะสบายมากเลยใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย จริงเหรอคะใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าเป็นรูปเหมือนนี่ก็ประมาณ2เดือนได้ค่ะ
มีคนมาสั่งหรือยังคะ
ก็มีค่ะ
โอ้โหกะว่าจะสั่งให้เป็น <laughs> ตัวแรกหุ่นยนต์เอมม่า robot ซะหน่อยแต่ตอนนี้อยากจะถ่ายรูปแล้วล่ะค่ะพี่ปาว่างไหมคะ
ค่ะ ว่างค่ะ
ถ่ายที่หน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ที่จะแวะมาถ่ายรูปกับเจ้าหุ่นเหล็กยักษ์นะคะ หรือว่า robot เนี้ยก็มาได้ค่ะที่ Robot World ร้าน Dragon Coffee นะคะ ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ อยู่ติดกับถนนมิตรภาพเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอสูงเนิน โคราชบ้านเรานี่เองค่ะแหมวันนี้ขอบคุณพี่ปลามากนะคะ ที่อุตส่าห์ให้ข้อมูลที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ก่อนกลับนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเซลฟี่นิดนึงนะคะเพราะว่ามีโอ้โห หุ่นอีกมากมายหลายตัวเลยเอาละค่ะมาเซลฟี่กันดีกว่าค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะพี่ๆ เขานำเอาเพียงแค่เศษเหล็กเนี่ยมาทำเป็นหุ่นยนต์รีไซเคิลให้นักท่องเที่ยวได้ดูกันด้วยอ่ะ
ใช่
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ อยากจะไปจิบกาแฟพบกับความอลังการของหุ่นยนต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถไปได้ที่ Robot World นั่นเองนะคะพี่เอมมาฝากบอกมาว่าเจ้าของร้านเนี่ยใจดีมากๆเลยล่ะ
น่าไปสุดๆเลยนะครับ แต่วันนี้ครับ เวลาของรายการ Morning Story หมดลงแล้วครับ เจอกันใหม่ได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ9โมงถึง9โมงครึ่งโดยประมาณทางบนนายทีวีครับ
และต้องขอขอบคุณทุก SMS ที่ส่งเข้ามานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ Magic Farm Fresh เกลือปรุงทิพย์และเครื่องปรับอากาศ Eminent ค่ะ
หากคุณผู้ชมนะครับอยากจะชม Morning Story ในเรื่องราวอะไรสามารถที่จะแนะนำมาได้นะครับ ผ่านทาง Facebook และ Instagram ของ Morning Story ครับ สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆ งามๆ น่ารักน่ารักน่าไป
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นอาหารนะครับการกินแล้วก็การดูแลสุขภาพแนะนำมันเข้ามาเยอะๆเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไม่แน่นะคะ เรื่องดีๆของคุณผู้ชมที่ส่งมานั้นอาจจะได้รับการออกอากาศนั่นเอง ส่วนพรุ่งนี้นะคะ สาวๆ คนไหนอยากหุ่นสวยเป๊ะบอกได้คำเดียวว่าไม่ควรพลาดยุ้ยมีวิธีง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยล่ะค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วครับ เรา3คนขอตัวลาไปก่อนกับรายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าครับ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
Morning Story เรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะ
ยามเช้า